หนึ่งสองสาม
ครับผม
ลองดู สวัสดีครับ
อ่า
วันนี้ผมนะครับ พิทยารถบ้านนะครับอ้นพิทยารถบ้านนะครับวันนี้สลัดคราบจาก เฮฮาพิทยารถบ้านมา นำเสนอของดีๆให้กับลูกค้านะครับเป็นยางมือสองยางเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นยางที่ถอดสดไม่เป็นไม่ได้เป็นยางที่ซื้อมาจากที่ไหนนะครับเป็นยางถอดสดจากรถที่ผมซื้อมาขายครับเนื่องจากว่ารถที่ซื้อเข้ามาสภาพยางมันอาจจะ
ครับ อืม
มีการใช้งานมาแล้ว
ครับ
ซึ่งการที่เราจะขายออกไปก็ เราเล็งเห็นว่าเราควรใช้ยางใหม่ลูกค้าดีกว่า
อ่า
อ่ายางเก่าเราควรจะเออเอามาขายเป็นมือสองดีกว่า
ครับ
ซึ่งมันอยู่ในคุณภาพที่ใช้ได้
อืม
กับบางท่านที่สตังสตุ้งสตังน้อย อ่าอยากจะใช้เป็นมือสองเพื่อที่จะ อ่าประหยัดเงินในกระเป๋า
ครับ
เนาะเราตรงนั้นเราจึงคิดว่าตรงนี้น่าจะถูกใจของอ่าพี่น้อง ของอ่าหรือลูกค้าของพิทยารถบ้านหรือชาวบ้านแถวๆนี้อยากได้หรือใครสนใจเอาไปจำหน่ายต่อก็มาเลือกได้เราไม่ได้จำกัดว่าคือใครแต่เราต้องการจำหน่ายออกไปในราคาที่ย่อมเยาเพียงเส้นละเริ่มต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนิงเรื่องจริง
โอ้ นี่นะ
ครับมาดูครับเป็นลายยังไงบ้าง
อืม
เราอาจจะไม่มีสเปคยางนะครับที่ว่าที่ลูกค้าอาจจะมาเลือกว่า
อ๋อตรงนี้เริ่ม
เออมีไหมสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดมีไหมสอง
อืม
สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ สิบห้าไม่มีครับแต่เรามีสเปคอย่างเงี้ยมาเลือกเอาเลยครับเนี่ยเนี่ยสภาพนี้เลยนะครับสภาพยางมือสองที่ถอดออก
ครับ อืม แน่
แม็กไม่ได้ให้นะครับแม็กไม่ได้ให้นะครับยางที่ติดแม็กไม่ได้ให้แต่เป็นยางที่เป็นแบบนี้สภาพนี้นะครับเนี่ยเรามีราคาเริ่มต้นที่อ่าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ถ้าสวยถ้าคัดสวยก็อาจจะสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเพิ่มขึ้นไปครับจะประมาณนี้นะครับเป็นยางมือสองที่ถอดลงจากรถนะครับ
อืม อืม อ่ะหลบหลบอะไรที่ไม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 ่เอี่ยม
อืม
อ่าหลบเลยอย่าให้เห็นที่ยังไม่ได้เช็ด อืมประมาณนี้
ครับ นี่คือสภาพยางที่เราต้องที่เราจะจำหน่าย เราจะจำหน่ายในวันที่สิบนะครับวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ที่หจก.พิทยานุบ้านสาขาสองณสถานที่นี้
ครับ อืม
อยู่ที่บ้านรุนตำบลบักไดอำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์ณสถานที่อย่างนี้นะครับท่านสามารถมาเตรียมตัวมาได้นะครับมีสตุ้งสตังเตรียมไว้เลยครับเส้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเริ่มต้นนะครับแล้วก็จะมีเกรดสามร้อย สี่ร้อยแล้วแต่สภาพยางสวยงาม
ครับ
ไม่มีหลากหลายครับบิสโตนมิชลินอ่าแล้วก็ยี่ห้อต่างๆครับมีมีให้เลือกมากมายนะครับเป็นยางที่ถอดออกจากรถนะไม่ใช่เป็นยางที่ซื้อมาขายไม่ใช่นะครับแล้วก็มีที่นำเสนอก็คือมีกระทะหกรูใส่ดีแม็กนะครับกระทะห้ารูวีโก้รีโวนะครับใบนี้เราเริ่มต้นที่สองร้อย
อ่า อืม อืม
อ่าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเราเริ่มต้นที่ใบละสองร้อยท่านที่ต้องการเอาไป ใส่รถบรรทุกรถเกษตรหรือรถอะไรที่ท่านหาอยู่นะครับหรือเอาไปเป็นยางอะไร
ทิชชู่มี
สามารถเอาได้เลยนะครับนี่มาเลือกเอาได้เลย
มีมีมีทิชชู่อะแกเมื่อ
มีเยอะเลยนะครับมีเป็นสองร้อยกว่าลูก สามารถมาเลือกเอาเลยครับเริ่มต้นที่สองร้อยอ่ะแล้วพบกันในวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อย
เหงื่อแกแตกหมดแล้ว
หกสิบแปดขอบคุณครับ
อืม